สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอบพระคุณทุกความฮักความแพงจากพี่น้องบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ที่พี่น้องนำมาให้ลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ในค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือเมื่อ 10 ชั่วโมงที่แล้วนะที่ทาง หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนี่ยนะครับ แอดมินเบิร์ดก็ได้กล่าวไว้นะครับว่ามีโอกาสเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ต ตลาดเพิ่มพูนทรัพย์ ตลาดนัดเพื่อชุมชนโดยเฮียตะวันที่นำพาคาราวานความบันเทิงนำผลงานการแสดงของลูกหลานหมอลำเสียงวิหก มาฝากพี่ต้อนน้องหนองบุญมาก พี่น้องหนองหัวแรด ได้เบิงได้ชมได้ม่วนได้ซื่นกัน ไว้เจอกันใหม่นะครับ นี่ก็คือรูปสวยๆที่เรานำมาฝากทุกๆท่านนะครับ แต่ละท่านเนี่ยก็บอกเลยว่า ผลงานของเสียงวิหคเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะ แสดงโชว์ที่ไหนก็มีแต่ความปังนะ คือศิลปินที่มีคุณภาพนะครับ ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ ปังทุกที่นะ นี่คือสิ่งที่การันตีได้เลยนะครับว่า ไม่ว่าศิลปินหมอลำเสียงวิหคหรือศิลปินคนอื่นๆที่มีมาตรฐานที่ดีที่สร้างผลงาน แล้วก็เป็นที่ทำให้คนได้รู้จักกันนะครับ ในการถ่ายทอดผลงานดีๆออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนก็ต่างพากันชื่นชอบชื่นชม แล้วแต่จะชอบวงใครวงมันเนาะก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับ แอดดิวเนี่ยแอดดิวชอบเสียงวิหคนะเพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยเขามีแต่ความม่วนความซื่นนะครับ แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนเพลงมาตลอด แล้วเราก็ติดตามเสียงวิหคมาโดยตลอดนะครับ กับความม่วนซื่นก็เป็นอะไรที่เราจะมาอัปเดตให้กันและกัน ให้ท่านผู้ชมและแฟนเพลงได้เห็นถึงความน่ารักนะครับ แล้วก็ความใส่ใจของศิลปินที่มอบให้กับแฟนคลับ ในเรื่องของผลงานเรื่องของการ แสดงได้อย่างเป็นมืออาชีพนะครับ นี่คือสิ่งที่เรา ควรคำนึงถึงนะในเรื่องของการแสดง เวลาเราไปดูหมอลำเสียงวิหคเนี่ย เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือเราไปดูเพราะว่าหนึ่งคือเราชื่นชอบผลงานอยู่แล้ว เราเข้าไปดูพ่อจ๋าลูกจ๋าเข้าไปดูศิลปินมิตรรักแฟนเพลงที่เขาเป็นมืออาชีพ แล้วก็ศิลปินเหล่านี้เนี่ยเขาจะถูกสอนถูกถ่ายทอดวิชาโดย คนที่มีประสบการณ์นะครับ อย่างนกพงศกรอย่างบอสนุนะครับเขาก็ไม่ทิ้งลูกน้องนะครับ แล้วก็ให้แต่ความรู้ แล้วก็ความสามารถเทคนิคดีๆทำให้ทุกคนเนี่ยสร้างผลงานได้อย่างประทับใจ ให้แก่เหล่าพ่อยกแม่ยกนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีงามมากๆสำหรับการสานต่อให้กับวัฒนธรรมทางภาคอีสานให้ลูกหลานชาวอีสานได้รู้จักนะครับ หมอลำที่กำลังโด่งดังณตอนนี้นะ แล้วก็ใครที่อยากเป็นหมอลำนะครับ บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับ คนที่ชื่นชอบหมอลำจริง ๆ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็สามารถฝึกกันได้ แต่ก็ต้องมีใจที่รักด้วย ไม่ใช่ว่าเรามาเรียนมาร้อง แต่ใจเราไปทางอื่นไม่ชอบ อันนี้ก็ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทุกคนที่อยู่ในองค์กรหมอลำเสียงวิหคเนี่ยทุกคนคือใจรักแล้วก็อยู่ในองค์กรเดียวกัน รักใคร่กัน แล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นครอบครัวและมิตรภาพที่ดีต่อกัน นี่คือภาพที่แอดดิวอยากจะนำมาฝากนะครับ ในค่ำคืนของเมื่อวานนะครับนะที่ไปมอบความสุขนะครับ โดยเฮียตะวันที่นำพาคาราวานความบันเทิงนำผลงานแสดงของลูกหลานหมอลำเสียงวิหค ก็คือไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าละกัน ยังไงก็ต้องขอบคุณแอดมินเบิร์ดด้วยนะครับ ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนาะเขาลงรูปไปให้ดูกัน ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวติดตามกันในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ